อ้ายก็เฮ็ดกับงัวกับควายจั่งซั้น อ้ายนะ มันสิตายเด้ ใจเย็นซะก่อน
กูสิแกมึงใส่ผักขี้เหล็กไปให้พระซะแล้ว
ใจเย็นซะก่อน
มาขายลำนี้ลำแรกอยู่นี่ ลงไปตีเอาเลยล่ะ ห้วยล่ะ
อ้ายใจเย็นๆ ซะก่อน กินน้ำกินท่าซะก่อนอะ
เออ พุ้น พุ้น ไปขายอยู่พุ้น เฮ้ย เฮ็ดนาก็ยากยาก ดินก็แก่นๆ ไถก็บ่เข้า ฮ้อนก็ฮ้อน มาเมื่อยมาลาตายแม่มันแท้ หนีเด้อ ซุมหัวหลากสีนี่เด้อ ใส่ละข้าวละน้ำกูอะ
เอา หมวกก็บ่ได้เอามาแล้ว แม่ว่าแม่สิเอามาแหม
มึงสร้างซาดหยังอยู่แต่เช้าๆ มึงคือบ่เอามา ฮะ มึงตื่นมาหยังแต่เช้าๆ กับข้าวกับน้ำมึงคือบ่หามาให้กูกิน
เจ็บเด้
กูนี่ออกมาเฮ็ดนาแต่เช้าๆ ตะเว็น มึงเบิ่งตะเว็นมึงอะ ข้ามฟ้านั่นน่ะ
ทอง
สันดานเอ้ย
ทองเอ้ย แม่เอาข้าวมาส่งลูก
มึงมาแต่ไหน มึงมาแต่ไหน มึงไปตายมาแต่ไส มึงบ่ฮู้ติว่ากูหิวข้าวหิวน้ำอะฮะ
แม่ก็เอาข้าวมาส่งแล้วนี่เด้ มากินกันแม่ลูก
มึงสร้างซาดหยังอยู่ มึงสร้างซาดหยังอยู่อีสานแต่เช้าๆ มึงก็บ่มา
แม่ไปวัดลูกหลา แม่เฝ้าอยู่
ไปวัด ไปวัด พ่อมึงติอยู่วัดน่ะ หลวงพ่อติเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำสู่มึงกินน่ะฮะ
แม่ว่าจังซั่นลูกมันสิบาปเด้
ใส่ข้าวกู กับข้าวกับน้ำกูอยู่ไส
แม่เอามา
ก่อนลูกนะ
นี่นะ ข้าวติ๊บน้อยๆ นี่ มันพอน้ำย่อยกูสิฮะ
แม่ แม่ แม่ได้ยินมาบ่ แม่ เลือด
แม่ อีแม่ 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 เจ้าตายอีหลีติแม่ อ้ายบ่ได้ตั้งใจละ อีแม่ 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 ฟื้นแล้วแม่ แม่ แม่ ฟื้นทำไมแม่ แม่ฟื้นทำไมแม่ แม่ ฟื้นทำไมแม่ ยายแม่ไปตายแล้วยาย
ฮะ
ฟื้นทำไมแม่
เอา มึงเศร้าเขาจังไปวัดอยู่ มันยังคือตาย
โอ้ยโอ้ยขาแล้วยาย ไม่ได้ตั้งใจ
แจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจโทรศัพท์โทรศัพท์
ไม่ได้ตั้งใจ
โทรศัพท์ เอาอันนี้ก็ได้ด้วย ฮัลโหล
ฟื้นทำไมแม่
แจ้งเหตุค่ะ คนฆ่ากันตายค่ะแจ้งเหตุค่ะ โอ้ยหัวกระโดด
ผู้ใดแจ้งเหตุผู้ใดแจ้งเหตุ
เอาผู้ใดมาผู้ใดมา
ไม่หยัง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 ผู้ใดผู้ใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
พี่
โอ้ยหาเว้ยผู้ใดเป็นหยังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทษแจ้งตำรวจผู้ใดมาจ้าผู้ใดมาอีก
เอาตำรวจแล้วนี่แม่
เอาตำรวจนี่ยังคือแต่งตัวจังซี่เดี๋ยวนี้ฮะ
เอาแต่งจังไหนของกันเป็นตำรวจที่ตำรวจตัว
เอา อันว่าเจ้าเป็นตำรวจเจ้าซื้อว่าจังไหนเอา
เอาดาบสอไหม
แม่นบอก ดาสอนแล้วเป็นตำรวจ เอาสิ เจ้าหน้าที่เจ้าขา อันประทดขายายสาตายลูกแม่ลูกเธอพี่จับเอาเลยค่ะ
มีมันขายไหม
แม่แม่
จับเลยเหรอดาบสอจับเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดาบสอจับเลย
เดี๋ยว กรณีแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้บทลงโทษเทจังไหนเจ้าคะ
ไม่ ขาคนตายในปาดข้อประหารเลยล่ะ
ประหารเลยบอกเอา ตามมาดิ เอามันละ
โอ้โห
เอามันอีก เอามันอีกนี่
เดี๋ยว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 ให้ตำรวจหน่อยหน่อย
เอา
ให้ตำรวจหน่อยเนี่ย
ตายแล้วมึงไปดิ
จักหน่อยนะมันจะมาดาบสอป่ะแน่มันเหรอ มาเลย
อะไรบ้าน
ไม่หลังมัน ฮะ
พ่อบ้านเอ้า
ตายแท้
หลวงพ่อมาหลวงพ่อมา
ตาย
ตายครับ
ฟื้นทำไมแม่
ตายแผลเจ้าค่ะ
ไผตายไผนั่ง
เดี๋ยวหลวงพ่อมาหลวงพ่อมา
ยายสาตาย
ยายสา ไปนั่งตาย
ลูกมันฆ่าแม่
ลูกค้า โอ้ย
มันฆ่าแม่เจ้าของนี่แม่
โอ้ คันสั้นเดี๋ยวคอยจัดการเองเด้อ เอาไปวัดคอยเอาไปวัดคอยเด้อ
วัดใส่วัดไหนหลวงพ่อ
คอยจองวัด ฮะ
วัดไหน
นี่วัดดงได้เท่านี่
หลวงยายเท่า
ดงได้เท่านี่
พ่อวัดหลวงยายเท่า
อืม
เว้ย
ฮะ
เพิ่นคือว่าเอาเพิ่นคือว่าเอาแพงเลย
ฮะ
ว่าสิไปบ้านคือเบื้องนี่นี่แม่
เดี๋ยวไปบ้านกระเบื้อง
ว่าสิไปบ้านคือเบื้องนี่นี่
โอ้ยเดี๋ยวไปบ้านกระเบื้องแพง
แพง
เออ
เว้ยเท่าไหร่คือว่าแพงเลย
โอ้ยเผาย่างเดียว5,000นึง
โอ้โห
เอาไปดูได้เท่าบ้านคอยนี่ละ
เอาดวงยายเท่าเขาจะเอาเท่าไหร่
โอ้ย
หลวงพ่อ
เผาย่างเดียว 2,500
2,500
2,500แถม
แถมห้องแถมหยังบัดนี้
เอาเผาแล้วเก็บดูให้พร้อม
เก็บดูไอ้พวก
เออโอ้มอสมอสั่นนะ
ไม่จับแล้วจับแล้วจับแล้วนี่จับแล้วมันเดี๋ยวมัน
ผู้ขาอย่างเดียว
สิประหารนี่ดีติผู้กอง
เอานี่ยังก่อน
สิประหารนี่ดีติผู้กอง
ผู้กองขอโทษผู้กอง ผู้กอง ดาบสอไหมดาบสอไหมผู้กองนี่ ดาบสอนี่ ผู้มาผู้กองแต่มาผู้กองมันกองเอาเนาะเอาเนาะ อันมาดาบนี่ฟันฟันหมดเลย ผู้สาวมันฟันดีเลย
กระสัน
ว่างเลยว่างเลยว่างเลย
เอา
ก่อนก่อยสิตายให้ข่อยขอแน่ได้บ่
ขอมาเลยขออย่างมากขอมา
ก่อนข่อยสิตาย ขอเบิกเงินแน่
มันจะจ่ายไหม
บ่ได้เตีย ก่อนข่อยสิตาย
เออ
ให้ข่อยได้สร้างธาตุสร้างเจดีย์ให้แม่เป็นเทือสุดท้ายได้เด้อบ่
จังไหนล่ะยาย
สำนึกผิดแล้ว
บอกเอออภัยมันอภัยมันก็ได้ค่ะผู้กอง
ไอ้มันสั่งพลาดก่อนมาเนี่ยเอา
ปลาป้าไปเมียนเฮียนเมียนสั้นเฮาทาป้า
เดี๋ยวกูสิปาดข้อมันเองคนต่อไป
มามา
มันดึกยึกยักไปเลยคุ้มไปเลยบางนี่ เอ้ยบางนี่แม่